อืม อืมวนอันนี้ออโต้
อืม มีไฟอย่างนี้ด้วยนะ นี่
มันเปลี่ยนได้ด้วย อันนี้ช่องปรับพัดลม
อืม อันเนี้ย อ่า
อืม
ตรงนี้ด้วย จอหมุนได้ไหม นี่ก็ปรับแบบนี้
อืม
เกียร์ก็คงอย่างนี้
อืม
เกียร์หมุนยังไงอะ
มันดูยุ่งยุ่งยากไหม
ดูยากอะ อันนี้คือ start stop
อืม
อืม มันเป็นเม็ดเม็ดอะ
ฮะ
มันเป็นเม็ดเม็ดอย่างเงี้ย
เออเหรอ
เออ
เออ
ไม่กล้าเนี่ยเดี๋ยวรถเขา
เฮ้ย
อ๋อ เฮ้ย มีไฟ มีไฟ เพลงไง เพลง
อันนี้มันกำลังชาร์จนะเนี่ย
อ่า ก็เขาชาร์จอยู่ข้างหน้าไง
อ๋อ
ไฟนี้มันเปลี่ยนสี เปลี่ยนเอาสีอื่นได้ไหม
อะไรนะ
<laughs> ไฟ ได้ไหม
เอ้ย เหมือนเข้าไปในผับนะเนี่ย
เออ เนี่ย
เออ
ไฟเราสามารถเลือกได้ไหมวะ นี่ นี่เราจะโรบูลุ่มเยอะ
จอมันใหญ่ดีนะ
อืม จอใหญ่ เหมือนเขาเอา move function
อืม
จากที่เหมือนถ้าเป็น เอ็ม จี ใช่ปะก็จะอยู่ตรงนี้เนาะ
อืม
กดกด อันนี้เขา
อืม
move อยู่ตรงนี้ไง
เออ
ตรงนี้ก็เลยจะโล่ง
ไอ้อ้อมพี่ชอบตรงไฟเนี่ย
เออ เลยบอกว่าถ้าเราเปลี่ยนไฟได้ปะ แต่เบาะดีมากเลยอะ
ดีไหม
เบาะแบบ
เออ
แต่ถ้าเทียบกับ เอ็ม จี สี่ มันก็จะเบาะ เอ็ม จี มันจะนุ่มกว่า ตีไม่ออกแบบสปอร์ตสปอร์ต
เออ เออแต่สุดท้ายมันก็นั่งได้เท่ากันอยู่ดีอะเนาะ
เออ มันก็คนละสไตล์แล้วแต่คนชอบอะเนาะ
อืม
ไฟประมาณนี้
อืม
ไฟ
ไอ้แกเหมือนเซลล์ขายรถมา
เหมือนไหม เมื่อกี้พี่เขายังบอกว่านึกว่าเป็นเซลล์
เออ เออแกเหมือนเซลล์ขายรถมากเลย เฮ้ยไปไปดูไอ้ดอ Dolphin ดิ เอามามามาดูมาดู Dolphin ดิอืม อันนี้มันก็จะเล็กลงมาหน่อยเนาะ
อ่า อันนี้เขาปรับยังไงอ่ะ อ๋อ นี่ไง
เอ้ยอันนี้มันสวยดีว่ะ
เออ ดูป๊อกแป๊กปิดจุด
จอเล็กไปเนาะ
เออ แต่ก็โอเคอยู่นะ แต่จอนี้ใหญ่ดี
อืม เฮ้ยจอชัดดีอ่ะ
เออ ชัดใหญ่นะ นี่เขาเปิดกระโปรงอยู่ไง เลยมีแบบเตือนสีแดง
อ่า
เฮ้ย แต่ฟังก์ชันอันนี้ มันก็จะมูฟมาอยู่งี้ไง
เออเออ
ใช่ปะอย่างเมื่อกี้ออโต้สามมันอยู่ อยู่ตรงนี้ใช่ปะ
เออ
แต่นี้อยู่นี่ อืม นี่เกียร์
เออแต่กล้องชัดมากเลย
โน่เกียร์ ใช้ยังไงก่อน
แต่เดี๋ยวพี่ไปเปิดประตูฝั่งนั้นดูอ๋อนี่อ่ะอ๋อมันไม่มีมันก็มีไฟเลยนะ
เออเอ้ยเขามีไฟให้ด้วยแต่เบาะหนัง
เออเออแกเป็นเซลล์ขายรถได้เลย
ได้ปะ เบาะหนังนะ
เออ
อันนี้ จอใหญ่จอชัดดี
อ่า
เฮ้ยแต่ถ้าดูอ่ะ ชอบข้างในของ Dolphin มากกว่า มันดูมันไม่วุ่นวายอ่ะ
ยังไงนะ
ชอบแบบว่ามัน
ดอลฟินมันดูเรียบๆกว่าเนาะ
เออเออมันดูเรียบๆ แต่ว่าออโต้เขาจะดูวุ่นวายกว่านี้ไง
อืม แต่พี่ชอบไฟนี่มันดี
นี่ เอ้ยกุญแจกุญแจสวยนะ
เออกุญแจสวยดี
สวยนะเออ
เออมันมันมันก็นั่งได้แค่ห้าคนเหมือนกัน
เออ
เออแต่นี่มีที่พักแขนว่ะ
เอ้ย เอ็ม จี น่าจะทำแบบนี้เนาะเออมีไว้แก้วนงแก้วน้ำ
เออเนาะเออ
ใช่ไหม
เออเออมันมันเซลล์เลยอะ <laughs> เอาคันไหน
สวยอยู่นะ
ไปไปดูท้ายมันไหม
ไปยัง
เรายังไม่ได้ไปดูท้ายมันเลยอะท้ายมันเปิดยังไงเออเอาลองเปิดเลยดิ
มันไม่ใช่ไฟฟ้าใช่ไหมอ่ะว่า
ไม่ใช่ไฟฟ้าเออแต่ว่ามันดูเล็กๆหน่อยเนาะ
เล็กเล็กกว่านิดนึง แต่ถามว่ามันน่ารักอยู่นะ
แล้วลองไปเปิดอันคันนั้นบ้างเอามาเปิดคันนั้นบ้าง
เป็นไฟฟ้าหรือเปล่า ไฟฟ้าป่ะคะ เออกว้าง
แต่อันนี้มันจะกว้างกว่า อืมกว้างกว่า
อันนี้คือเอาลง
อืม หนีบไหมเนี่ย
เอ้ยเร็วเร็วเร็ว
หนีบไหมเนี่ย
เออ